หญิงนะเขาสะพายกระเป๋ามาด้วยเนี่ยวันนี้
เฮ้ยใช่ค่ะมีตังค์ด้วย มีตังค์ด้วย นี่ เด็
กระเป๋าตั้งใหญ่มีอยู่100 เดียว
เอาไหม ให้เอาไหม นี่ให้ดีกว่า
เปย์ด้วย สายเปย์ซะด้วย
อ่ะ ไม่มีเลย
ไม่เอาแล้วเก็บไว้เถอะ
โอเค
หนีมาทำไมอ่ะ
อ่ะ ไม่จริงก็นี่ เฮ้ยไอ้มอสแสดงว่าองค์ท่านเนี่ยไม่รู้แน่เลยว่าดำดงหน้าตาอัปลักษณ์
อ่าใช่พี่อย่างนี้เราต้องแกล้งหน่อยนะ
อะไรนะ
เราต้องแกล้ง
ใครตดเนี่ย
เฮ้ย
องค์ท่านเจ้าค่ะ
ว่าไง
ผู้หญิงคนนี้หน้าตาสวยมากเลย
เออ
แต่ก็กระหม่อมไม่กล้าจีบกระหม่อมเขินเลยวิ่งหนีมา
มึงชอบแต่วิ่งหนีเขามาเนี่ยนะ
พระองค์เคยมีแฟนแล้วพระองค์จีบให้เก้ากระหม่อมเหมือนจีบอินทิราลองจีบไหม
ได้เดี๋ยวคุยให้ สวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
คุณชื่ออะไรนะครับ
ชื่อว่าตอมตรง
เสียงเป็นอะไรอะเสียง
เออ
ฮะ
เหมือนหายใจไม่ออก
มายาสาไถ
ไม่นั่นนะคะอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ
เหมือนคนขาดออกซิเจนอะ
เสียงกูเป็นยังไงมึงส่งตัวมาด้วยอะกู ฮะมึงโดนกูเทปไหม
อ๋อ นี่ดำดงมานี่
เก่งกับกูเนี่ยมึงอะ
ดำดง
เอ๋ยค่ะ
น้องมารอ
เหมือนคนไม่มีแรงนะ เมื่อกี้ยังตีทวนกับกูได้เลยแป๊บเดียวไม่มีแรงนะ
ขอบคุณค่ะ มึงมีปัญหากับกูมากไหมชีวิตอะ
ใครจะกล้ามีปัญหากับมึงอะ
แต่ยังไม่
พระองค์ไม่ใช่เขาจะตีก็กระหม่อมมาไม่ใช่ค่ะ
คุณชื่ออะไรนะครับ
ชื่อว่าดำดงค่ะ
คุณชื่อว่าดำดง แล้วคุณมาทำอะไรในป่าแบบนี้ คุณไม่กลัวหรือไง
มาหาหัวใจค่ะ
แล้วคุณเจอหรือยังหัวใจของคุณแน่
เหมือนจะเจอแล้วเลยค่ะ
เฮ้ยเหมือนจะเจอแล้วด้วย
ต้องเป็นเก้ากระหม่อมอย่างแน่เลยพระองค์ท่าน
มึงใครเนี่ย
อ้าวจำไม่ได้เหรอ
ใครอ่ะ
พ่อหมีไง
พ่อหมีไหนอ่ะ
หมีโพทอง ตลก
ทำไม เรานุ่น
ไปครับ
มันไทยอะ
โอ้ ขอบพระคุณมากเลยที่มีรางวัลให้กับเฉลิมชัยคนนี้
ไม่น่าใช่มึงนะ
ไม่น่าใช่กูอ๋อของกูนี่น่าจะเป็นปลาหวาน ใช่ไหมครับอ๋อจ้ะพระเอกเชิญครับรับรางวัล น่าจะใช่
ขอบคุณค่ะ
หมูหวานหมูฝอยน่าจะของกู แบงค์แดงแบงค์ร้อยไม่น่าจะ ครับ
ขอบคุณนะครับ
เอานางไงชัดเลย
ขอบคุณครับ
ทำหมดเลย
มานะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้มี อะไรก็โดนอะไร
ขอบคุณมากๆครับ คุณสำหรับ
เป็นอะไรอ่ะ
กูไม่ชอบอยู่ใกล้มึงอ่ะ
ก็กูจะมารับรางวัลเขาก็ให้กูเหมือนกันนะ
มึงให้เขารักให้เสร็จก่อนได้ไหม
โอ้ต้องรอด้วยต่อคิวด้วย แค่รับรางวัลเนี่ยใครก็รับก็ได้นะ
ครับ
ต้องเกี่ยงด้วยนะ
ขอบคุณนะคะแต่มันเดินทางแต่มันนั้นดีๆนะคะ
กูรับได้ยังกูรับได้ยัง
เป็นห่วงเหลือเกิน
ไป
เออ
ขอบคุณมากนะคะ รางวัลน้ำใจ ให้กับผม